เจ้าคุณหรรษากระตุกอารมณ์ชาวพุทธ ยามเจอเหตุการณ์ร้ายใจอย่ากวัดแกว่ง พระเมธีวัชรบัณฑิตหรือเจ้าคุณหรรษาผู้อำนวยการวิทยาลัยพุทธศาสนานาชาติ นจร เจ้าวัดวัดใหม่ยายแป้น เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร ได้กล่าวถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับวงการคณะสงฆ์ในห้วงเวลานี้ว่า ในยามที่วิถีจิตเป็นปุถุชนก็ย่อมไม่พ้นที่กิเลสจะลุกขึ้นมาท้าทายและยั่วยวน ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นสมมติสงฆ์เศรษฐี คนยากดีมีจนจบปริญญาเอกหรือประถมศึกษา ก็ย่อมมีโอกาสพลาดพลั้งให้แก่กิเลสทั้งสิ้น ท่านที่อาจจะประมาทพลาดพลั้งจนถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เพื่อพิสูจน์ตัวเองตามขั้นตอนต่อไป ผลจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นกับหลักฐานและกรรมที่จะคอยทำหน้าที่ให้ผลตามสมควรแก่เหตุปัจจัย ในขณะที่พุทธศาสนิกชนทั่วไปก็ต้องวางใจให้ถูกต้องและเหมาะสม การโกรธเคืองเกลียดชังก้นด่า และว่าร้ายก็สามารถเข้าใจได้ถึงความรู้สึกนั้นด้วยความรักและหวงแหนสถาบันศาสนา แต่หากธรรมารมณ์หรือสภาวะเหล่านั้นทำให้ใจเราเศร้าหมองทุกข์ทรมานก็ขอให้ระมัดระวังและหวนกลับมาตั้งมั่นอยู่ในธรรมจริงและธรรมแท้ สาวกอาจจะเสื่อมจากศาสนาหรือคำสอนได้ แต่คำสอนของพุทธองค์ยังคงมีและปรากฏอยู่ในกายและใจไม่เสื่อมคลาย และเฝ้ารอการเข้าถึงคำสอนเหล่านั้นตลอดเวลา สติตื่นรู้ปรากฏขึ้นคราวใด พุทธศาสนาก็ยังเจริญรุ่งเรืองเพียงนั้น ในขณะที่ผู้เกี่ยวข้องกำลังทำหน้าที่ดูและเอาใจใส่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นตามบทบาทหน้าที่ แต่หน้าที่หลักของเราก็คือการมีสติดูแลกายใจไม่ให้โกรธเคืองหงุดหงิดและก่นด่า จนทำดวงจิตพลาดเรือนจากหลักสอนของพุทธองค์ ขอให้กำลังใจพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่า และหวังว่าเราจะก้าวข้ามวิกฤตการณ์ต่างๆไปด้วยกัน บนพื้นฐานของการนำหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปฏิบัติดูแลกายใจของตัวเอง ให้มีความรู้ตื่นและเบิกบานบนสายธารแห่งธรรมตลอดไป